สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aom am xhanel ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Super Slug เป็นเกมมือถือมีทั้งระบบ iOS และ Android เลยค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างคลิปนะคะ เกมนี้เป็นแนวเกมตะลุยด่านวิ่งผ่านด่านยิงไปเรื่อยๆ เกมนี้ฮิตสุดๆไปเลย ตั้งแต่สมัยยุคเครื่องเฟมิคอม โดยนำมาปัดฝุ่นทำใหม่ทำให้ภาพสวยยิ่งขึ้น จะสนุกมันสุดติ่งแค่ไหนเราไปเล่นกันเลย เอาละค่ะ เรามาเลือกตัวละครเป็นผู้หญิงกันนะคะ แล้วก็เตรียมเข้าสู่เกมกันเลยค่ะ ว้าว โดดร่มชุดชีพมาแล้ว ยินดีต้อนรับผู้กล้า ขอบคุณที่มาร่วมกับเรา โอเค let's go เตรียมเลย มา go go คลิกที่ยิงเพื่อโจมตี โอเค มาชู้กับฉันแส่ ให้ เตรียมตัวเอาลูกกระสุนไปกิน ว้าว โอ้โห มีหุ่นยนต์เลเซอร์เนี่ย เอชาเอชา ตายเรียบ เปลี่ยนเป็นรถถังได้ด้วย โอ้อย่างแนวเลย แนวได้ใจ อะไรมาเลยไม่นะไม่นะ ไม่ไงไม่ โอ๊ย ไปก็ไปต่อเลย เฮ้ย บอสมา คำเตือนบอสมา โอ้โห เฮ้ย นายมาเล่นกันเถอะ ใครเพื่อนนายไม่นะยิงเลยไอ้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 นะไอ้นะยิงเข้าปากเลยไอ้นะไอ้นะไอ้ไอ้ยิงไม่ยั้งไอ้ไอ้ ฮะไอ้นะเสร็จชละไอ้ไอ้นะโอ้ไอ้ไอ้ ไอ้นะยับเยินยับเยินยับยับไอ้ไอ้ ไงล่ะไงล่ะ ไอ้ ไม่พลังของฉันกำลังจะหมดฮ่าวันนี้พอแค่นี้ละก่อย ป้าเอ้ยมันหนีไปแล้ว เยี่ยมมากรายงานกลับไปที่ฐานสิ ใส่ชื่อทหารผู้กล้าหาญ โอเค aom am Channel เอาเฮ้ยไม่พอ เปลี่ยนใหม่ใส่ CH เฉยๆก็ได้ กดยืนยันเลย เตรียมพร้อม ยินดีต้อนรับทหาร เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ โอเค รับทราบ เข้าด่านกันเลยค่ะ ด่านที่1นะคะ เริ่มการต่อสู้กันเลย เคโดดร่มชูชีพมาเลยว้าด่านนี้น่าจะเป็นด่านทะเลทรายนะ โอเคเมนูต่างๆของเราโอเค ไปเลย next โอเค let's go ฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นส่วนหนึ่งในผู้บังคับบัญชาการภารกิจนี้ ในฐานะอดีตครูและผู้บังคับบัญชาฉันมีหน้าที่ดูแลผลงานของผู้ใต้บังคับบัญชามาเริ่มแผนการกันเถอะโอ้โหนมใหญ่จังเลย <laughs> โอเคมา คลิกปุ่มระเบิดเพื่อทำการระเบิดไอ้ น่าไอ้น่า go go เก็บเหรียญด้วย ฮึบเก็บของก่อน สิเข้ามาโอ้ย มีเหมือนแมลงวันเลย <laughs> เฮ้ยยิงให้ร่วงยิงให้ร่วง <laughs> มาด่าหน้ากันเข้ามา ฮะเรียงแถวกันเข้ามาเลย ฮึบอะชึบฮึบชึบฮึบ เก็บเหรียญก่อนเหมือนมาริโอเลย มันขี่อูฐมาด้วยอ่ะมีอูฐด้วย <laughs> มา ยิงให้ตายตายให้หมด โอ้ เหมือนมีใครบางคนกำลังจะมาต้องกลับไปที่ฐานเพื่อซ่อมแซมอุปกรณ์ Mission complete Mission complete แล้วนะคะ level up แล้ว โอเคเรามาสุ่มเลือกรางวัลกันเลยค่ะ จะได้อะไรนะลุ้นลุ้นลุ้น โอ้เวรกรรมได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ย เดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดอุปกรณ์กันก่อนเลย อัปเกรดอาวุธกันก่อนนะคะ คลิกชิ้นส่วนเพื่ออัปเกรดอุปกรณ์ มา เริ่มการต่อสู้กันเลย ด่านที่2ค่ะ มาเริ่มเกมเลยไอ้นะไอ้นะไอ้ไอ้ เข้ามาเลยไอ้นะยิงให้ร่วงเลยมาสิเข้ามาไอ้ไอ้ อึชาอึชาหาสิฮัชฮัชาเฮ้ยมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยโอ้ยขี่อูฐมาอีก <laughs> ไปนะ ไปไปไปโห เจ๊แกมาเป็นบัญชาการเองเลยนะเนี่ยไปนะไปนะ ช่วยฉันทีช่วยฉันทีอ๋อช่วยตัวประกันก่อน โอเคมาเข้ามาเลยไอ้ไอ้นะไอ้นะยิงที3ลูกเลยตีเข้ามาตีมาตีเข้ามาเลยไอ้ mission complete แล้ว Level up แล้วค่ะ สุ่มเลือกรางวัลเลย กิ้งหลบการโจมตีและพิษต่างๆ โอเค ด่านที่3ลุยเลย ฮึชชา ว้าเขาบุกเข้าไปเพื่อราชินี มายิงให้ไส้แตกเลยเข้ามาสิ เฮ้ย มีหมูหันด้วย <laughs> เข้ามา เข้ามาไปนะไปนะ ไป เก็บเหรียญก่อน ปุ๊บชับปุ๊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 บ เข้ามา ได้นะเข้ามา ช่วยตัวประกันก่อน ไป ไปสิมา เก็บเหรียญก่อนเฮ้ยหมูหัน <laughs> โอเค เก็บของ ไป เฮ้ยคำเตือนบอสมาเหรอ มาจับฉันสิมา ได้เลยมานี่ ไปนะไปนะโห อูดหลบได้ <laughs> ไปนะไปนะ ไป กระสุน delivery มาแล้วไปนะไปนะ ตีสังหารมันให้หมดจัดไปสังหารให้หมดยิงยิงให้ราบ มา mission complete แล้วค่ะ ได้รับรางวัลมาแล้ว level up อีกแล้ว สุ่มเลือกรางวัลเลยค่ะ เอาล่ะเริ่มการต่อสู้ มา มีบางสิ่งเกิดขึ้นข้างหน้าฉันต้องไปดู เริ่มเลย let's go ด่านต่อไป นี่ไปนะไปนะไปนะ นี่เก็บเหรียญด้วยฮึบฮัชชาฮึบ ฮัชชา นี่ ตายตายให้หมดเฮ้ยมีหนูด้วย <laughs> ไม่นะไม่นะ นี่ตายตายตายให้หมดไปนะไปนะ นี่เอากระสุนไปกินเอากระสุนไปกิน นี่ช่วยตัวประกันได้แล้วไปต่อเลยยาวไปยาวไป เฮ้ย มีซอมบี้ด้วยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่มัมมี่ <laughs> โหอย่างแนวมีมัมมี่ด้วยอ่ะ mission complete Level up แล้วค่ะ สุ่มเลือกรางวัลเลยนะคะ สลับกับโหมดยิงอัตโนมัติเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุม คลิก plus แล้วไปที่เมนู auto โอเค เล่นต่อเลย มา มัมมี่มา ยิงให้ตายอีกรอบเลย ไปมา ตายแล้วตายอีกอ่ะ มา ไม่นะไม่นะไม่ ได้ละ มีปูด้วย <laughs> มา เข้ามาสิไม่นะไม่นะ นี่ไม่นะนี่ ปืนใหม่ หายไม่ใส่ฉลามาแล้วปืนไฟฟ้า เลยเก็บปูด้วย ฮะไม่นะไม่นะให้มัมมี่ พวกนายต้องตายไม่นะไม่นะ ด้านหน้าเป็นทางออกรีบขึ้นไปเร็วโอเค Mission complete เราเริ่มการต่อสู้เลย ฮะ ทหารผู้กล้ามากับฉัน ผู้ชายอ้วนคนนั้นคือปิปาบา เข้าไปเลย เพื่อราชินีเพื่อราชินีแกตาย แกตาย ไอ้นะไอ้นะ ไอ้นะ ไอ้ยิงให้ไส้แตกเข้ามาสิ ไอ้นะไอ้นะ ดิลิเวอรี่มาแล้วไอ้เพื่อราชินีเพื่อราชินีนาย ตายซะเถอะไอ้นะไอ้นะ ตายซะไอ้ go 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 เฮ้ย อะไรเนี่ย ระเบิด missile เหรอเฮ้ยไม่นะไอ้จ้า เพื่อราชินีเพื่อราชินี ตายตายเกลี้ยง คำเตือนมาอีกแล้ว บอสมาเหรอว้าเฮลิคอปเตอร์เขียว เฮ้ยโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหโหมาหลายลูกเลยโอ้โหหลบหลบอุ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โหมากันใหญ่เลยอือหือ อือหือ เฮ้ยต้องการกำลังเสริมด่วน หาเร็ว เด็กส่งปืนมา แล้วเข้าเด็กส่งปืนมาช่วยหน่อยนี่ไอ้นะไอ้นะ เฮ้ยอะชะเฮ้ยอะชะโอ้โห โอ้โห ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้โหไอ้ยิงรัวระเบิดไปแล้ว โอ้โห มาเข้าประเด็นหลักได้แล้วปีศาจตัวนั้นอยู่บนยานอวกาศใจกลางเมืองลูกน้องฉันไม่เคยได้กลับมาหลังจากขึ้นยาน คุณต้องช่วยพวกเรา อย่าเล่นตุกติกล่ะไม่งั้นฉันจะฆ่าคุณ มา Mission complete Level up แล้วค่ะ สุ่มเลือกรางวัลกันก่อนเลย ยินดีด้วยคุณปลดล็อกกำลังเสริมแล้ว เย้กองกำลังเสริม โอเคกำลังเสริม โอ้ ปืนใหญ่ SP99 กลับสู่สนามรบ โอเค มา เราไปลุยกันด่านที่7เลย ฟับชเวบมาแล้วฟูฟูมาเลยมา อิชาอิชาเข้ามาสิตีนะตีนะ ตี มาไป หาช่วยตัวประกันก่อน หายตีนะเข้ามาสิ มาเข้ามา ไอ้พวกโจรเข้ามาสิ กำลังเสริมเป็นพลังที่ยอดเยี่ยม ให้คุณลองดูด้วยตัวเองมันไปเลยเป็นไงล่ะตายเกลี้ยง มาเลย มา ตีนะตีนะ ไปเข้ามาเลย เข้ามาสิ มา เข้ามา จะพวกทหาร เข้ามาเลย โอ้ย ไม่นะโอ้โหระเบิดมิสไซล์เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ย <laughs> นี่ ไปนะอุ้ย เฮ้ย โอ้โห ไปที่หลังคา โอเค mission complete ชวบมาแล้ว ฮึบฮะโหถือมีดมาแต่ไกลเลย ไม่นะไม่นะอ้อ โหมีมีดปักหลังด้วย <laughs> เอาสิเข้ามา ฮึชาฮึชาโอ้ยมีดปักหลัง <laughs> เฮ้ยโหมีแมลงวันด้วย นี่เฮ้ยเก็บเหรียญก่อน ฮ่าได้ปืนแล้วไปนะ ไปนะไปเข้ามาสิไป ไปนะยิงให้ไส้แตกเลยนี่เข้ามาไปนะ ไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ว่าทิ้งบอมทิ้งบอมโอ้ยอิชาอิชาเฮ้ยไอ้ นี่นะ ช่วยตัวประกันได้แล้วนี่ โอ้ยไปนะไปนะ ไป ไปเข้ามาสิเข้ามาโอ้เฮลิคอปเตอร์โอ้โหระเบิด Mission complete แล้ว level up แล้วค่ะ มาแววมาแวว ไม่นะนี่สอยให้ร่วงสอยให้ร่วง เลยมาเลยนี่สอยให้ร่วงใบก้อนเขียวเนี่ย ไปอ่ะไปปืนใบก้อนเขียวแน่ ไปนะ ไปนะไปนะ ให้มารู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผนี่ไปนะไปนะ ฮ่อเรียบเรียบเป็นหน้ากอง ฮ่าช่วยตัวประกันโอเค ฮึบอาชาฮึบ เฮ้ยทหารมาเฮ้ย เฮ้ยอย่านะอย่านะไปนะ ยิงไส้แตกเลยนะ เข้ามาสิ ไปนะไปนะโหซาลาเปา เฮ้ยไอ้นะ โหโห โอ้โหมีด ไปนะช่วยตัวประกัน เฮ้ยทำไมอะไปนะ อย่าหยุดนะหยุดอย่าปามีดมา ไปนะเอาลูกกระสุนไปกินเลย เฮ้ยคำเตือนมาอีกแล้ว โอ้โห อยู่ข้างบนตีโอ้โห ระเบิดติดตามตัวโอ้โห ตายแล้วเวรกรรมงานนี้ โหตีนะยิงเข้าไปตียิงเข้าไปตีตีนะตีนะ ตี โอ้ยตีนะ มาเลยกระสุน delivery มา จัดไปไอ้นะ เสร็จไปหนึ่งไอ้เหลืออีกสอง ไปยิงให้แตกเลยเอาให้ยับเยินยับเยินไปไอ้นะ ไอ้นะ เฮ้ย ไอ้นะไอ้ว่า เหลืออันเดียวนี่ จะตาย ไอ้นะสู้เหรอตี เฮ้ยไอ้จ้าเรียบร้อย Mission complete ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ด่านที่10มาแววมาแวว เข้ามาเลยตีนะนี่รถถังนี่ ตีนะ ตีนะเข้ามาสินี่รถถังปืนไฟฟ้าตีนะตีนะ <laughs> อันนี้ <laughs> อันนี้เลยตีนะว้าวเฮลิคอปเตอร์เหรอตี ตีเอาปืนเลเซอร์ไปก่อนไอ้รถถังเลเซอร์นี่ ไปเลย ฮึบฮึชาไปนะไปนะ <laughs> ยิงบนอูฐได้ด้วย <laughs> นี่นะจะสู้เหรอ นี่ ไปเข้ามาสิไป ไปนะไป เรียบร้อย มา เข้ามาเลยโอ้โหระเบิด missile เฮ้ย ไปไม่อีกเหรอไปว้ายหลบหลบเฮ้ยหลบหลบ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ อ๋อเกิดใหม่แป๊บ มา นี่ไม่นะนี่ระเบิด missile โอ้ย <laughs> คำเตือนอีกแล้วโอ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นโอ้โหไอพ่น เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย โหจะเยอะไปไหนเนี่ย โห เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นไปนะระดมยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โหมีระเบิดด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ยขอกำลังเสริมด่วน ขอบใจนะปืนมาให้ไปนะไปนะ ไป ไปนะไป ไปมา ไอ้พวกเรายิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปเลย ไอ้มา สู้ตายมาตีเข้ามาตีนะตีนะตีตี โอ้ ตีนะ มาต่อเลยนี่ตีนะตีนะ เรียบร้อย เละเป็นโจ๊กเนี่ย เฮ้ย ตายเลย ไอ้สารเลวเอ้ยแน่จริงอย่างนี้สินี่ไม่ใช่เวลาที่จะมายอมแพ้นะ Mission complete. Level up แล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบเกม Super Slug ไว้ก่อนนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou.